สวัสดีครับ วันนี้ เป็นรายการพิเศษนะครับ ก็คงจะไม่พ้นไปจากศาลาริมสวน ที่เราเคยทำกันมาแล้ว แต่ว่า เราจะพูดกว้างออกไปอีกหน่อย วันนี้บังเอิญเป็น วันที่เขามีการร่วมกัน จัดระพีเสวนาขึ้นมานะฮะ ก็ อยากจะพูดถึงเรื่อง ซึ่ง หลายคนก็อาจจะ รู้ว่า เห็นหน้าผมอ่ะ มันก็ต้องกล้วยไม้ ทั้งที่ผมบอกว่าไม่ใช่เนี่ย มา ทำไมที่ผมถึงบอกว่าไม่ใช่ เพราะกล้วยไม้มันพูดได้เมื่อไหร่อ่ะขอโทษคุณสบายดีเหรอครับตอบไหมไม่ตอบ ใช่ไหม มันเรื่องของมนุษย์ทั้งนั้นเลย นะครับ นี่แหละ นะ ผมทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมถึงได้บอกไง บอกว่านี่คุณอย่ามองแค่กล้วยไม้ คุณถอดเอากล้วยไม้ออก คุณเอาข้าวใส่เข้าไป เอาข้าวโพดใส่เข้าไป อะไรใส่เข้าไปมันก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละ นะครับ ดีซิอีกสิเอาข้าวใส่เข้าไปนั่นแหละ นะ แล้วมันจะได้เป็นข้าวถึงชาวนากันสักทีนึง ไม่ไป ทำให้เกิดจำนำข้าวจำนำอะไรกันขึ้นเนี่ยนะกล้วยไม้เนี่ยเรามีจำนำไหมเราก็ไม่มี ดูสิมีคนเอาอะไรมาให้ผมอีกแล้วเห็นไหมนี่ คนทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่
ว่า บอกว่าเอามาจากไต้หวัน
ลูกผสมฮะ
เอามาจากไต้หวันเนี่ย
สวยซะด้วย รู้
ครับ
เขาบอกเอามาจากไต้หวัน
สัตว์พันธุ์ช้างแดง
เอา อะไรอ่ะ
สัตว์พันธุ์กับช้างแดง
เอาของมาขายอะไรอ่ะ
เอามะพร้าวห้าวมาขายสวน
เอาเขามาปลาข้าวมาขายสวนเอาของที่ผมทำอ่ะ เขาลืมไปแล้ว นะฮะ เนี่ย มันลูกสาคริกแว็กซ์ นะฮะ กับช้างแดง นะครับ หอมนะ ได้กลิ่นช้าง นะ เพราะว่าหน้านี้เนี่ย มันเป็นฤดูที่กล้วยไม้ช้างเนี่ยกำลังออกต้องบอกกล้วยไม้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ ผมทำมาเนี่ยผมไม่ได้ทำกล้วยไม้นะพูดกับมันก็ไม่ได้ ผมทำเรื่องมนุษย์ทั้งนั้นแหละ นะครับผมต้องบอกไงล่ะคนไทยเนี่ยทำอะไรทิ้งไว้ให้แล้ว นะ ถ้าหากว่าลืม ไม่เอาใจใส่ ไม่ติดตามดู นะใครก็ทำอะไรกันนอกบ้านไม่ลืมตาดูเขาบ้าง วันหนึ่งครับ คุณจะไม่มีเหลือ ถ้าผมตายไปเมื่อไหร่ นะครับ ใครจะมานั่งบ่นอย่างนี้ ใช่ไหมครับ นี่แหละ นะฮะ คนเราเนี่ยมองดูแต่เฉพาะหน้า ไม่ได้มองว่า วิญญาณมันอยู่ที่ไหน มันมาอย่างไง เนี่ย นะเรื่องมันยืดยาว นะครับผมจะเล่าอะไร ถึงตรงนี้ก่อนนะ เรื่องการจัดการเกี่ยวกับทางสังคม นะ เราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าที่เราพูดกันว่าสหกรณ์นั่นนะ มันคืออะไร และมันมาจากไหน นะครับ คือการมีส่วนร่วมกัน แล้วก็จัดการอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ไม่ใช่ต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับเนี่ย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวท่าน มีพระสอนไว้เห็นไหมที่ฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ ข้าพเจ้าไม่ได้มอบอำนาจให้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ใช่ไหมครับ นี่แหละ ผมก็มานั่งคิด ว่า เราทำไปเนี่ย มันจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไง นี่ นะฮะ เพราะตอนนั้นเนี่ย คุณอย่าดูถูก ว่าคนที่เขาไม่มีปริญญานั่นนะ อย่านึกว่าเขาทำไม่ได้ นะ บังเอิญทีเดียวแหละ ช่วงนั้นเนี่ย มันมี สถานีวิทยุมก.เขายังไม่ได้ตั้ง นะที่เกษตรแต่ว่าเขาก็ยืมตัวผมไป บอกว่าอาจารย์ไปช่วยออกรายการหน่อยเถอะ ที่ กองบัญชาการกองพลที่หนึ่ง ตอนนั้นก็มีพลเอกยศเทพหัสดินณอยุธยาเป็น ผู้บัญชาการกองพลหนึ่งอยู่ แล้วก็มี วิทยุกระจายเสียงอยู่ที่นั่น ผมก็ไป คนที่เอาผมไปก็คือดร.เจือสุทธิวณิชนะครับตอนนั้นยังไม่ใช่ด็อกเตอร์หรอกเขาเพิ่งจบเกษตรใหม่ๆบอกอาจารย์ไปช่วยหน่อยเถอะผมก็ไปช่วยไอ้ผมนี่มันคนมี เสน่ห์อะไรก็ไม่รู้ไปช่วยที่ไหนครับติดอยู่ที่นั่นน่ะ เขาไม่ยอมให้กลับ เขาก็ตั้งวิทยุมก.เสร็จแล้ว เขาไม่ยอมให้กลับ อาจารย์กลับไม่ได้หรอกต้องอยู่กับพวกเรานี่แหละนะครับ ช่วงนั้นเนี่ย ทุกวันพุธเราจะไปออกเรื่องการอยู่ร่วมกันการทำงานร่วมกันความรักกันความสามัคคีกันแล้วก็ประโยชน์สุขทางด้านเศรษฐกิจนี่เราจะจัดการกันอย่างไร นะครับก็บังเอิญทีเดียว มี ครูประชาบาล กลุ่มหนึ่ง อยู่ที่ หนองแขม นะครับ อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนประชาบาลหนองแขมนั่นก็คือคุณครูบุญมารัตนถาวร แล้วก็มีพวกครูน้อยอีกกลุ่มหนึ่ง ติดตามรายการผมก็เลยพากันเล่นกล้วยไม้ นะ ครูบุญมาก็บอกว่านี่ อาจารย์ นายอำเภอก็ผ่านมาเขาตะโกนว่าเนี่ย ว่าไงก็บอกว่านี่ เป็นเศรษฐีเหรอ เอากล้วยไม้มาปลูกเนี่ยติดนะครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยคนมีเงินก็เล่นกล้วยไม้แต่ทำไมเราไม่เปลี่ยนว่า คนไม่มีเงินก็เล่นได้ ใช่ไหมครับนี่นะครับแต่เสร็จแล้วเนี่ยในที่สุด มันก็เกิดกลุ่ม ขึ้นที่เรียกว่า กลุ่ม หลักสอง มันเป็นถนนซอยจากบางแคเข้าไปจนทั้งถึงหลักสองแล้วตรงนั้นเนี่ยมันยังเป็นท้องร่องอยู่เพราะว่ามันมี ดินบ้านเราเนี่ยมันเป็นดินเหนียว เมื่อมันเป็นดินเหนียวก็ต้องขุดร่องระบายน้ำเพื่อให้ ดินเนี่ยมันร่วนขึ้นเพราะดินเนี่ยไม่มีอากาศไม่ได้ รากต้นไม้มันจะอยู่ได้ต้องมีอากาศ หายใจนะครับเหมือนคนนี่แหละนะ ตอนนี้ก็ พวกนี้ก็พยายามช่วยกันดัดแปลงนะครับ ทำง่ายๆเอาเศษไม้เอาอะไรมาทำนะครับตอนนั้นผมสอนอยู่ในสถานีวิทยุกองบัญชาการกองพลที่หนึ่งคนกลุ่มนี้นี่ถึงขนาดว่าไม่ได้นะทุกวันพุธเนี่ยจะไปงานไหนก็ต้องมีไอ้ วิทยุทรานซิสเตอร์ติดไปด้วยไม่งั้นขาดไม่ได้ฟังรายการผม นี่ มีตั้งแต่ ครูประชาบาล 4-5 คนมีจ่าตำรวจก็มีนะครับแล้วก็ หลายหลายคนหลายอาชีพ แต่ไม่ใช่ ต้องมีปริญญาด็อกเตอร์หรืออะไรไม่มี นะครับเนี่ยผมคิดว่าผมในความเชื่อของผมเนี่ยคนเราจะมีความสามารถไม่ใช่มีแต่เครื่องประดับ นะ ก็เกิดตรงนี้ขึ้นเสร็จแล้วในที่สุดมันก็มีคนจีนอยู่สองคน แต่ก่อนนี้นะ พอพูดถึงคลองดำเนินสะดวก จะรู้กัน บอกที่นั่นมีสวนผักคนจีนอยู่ เป็นกลุ่มเลยแล้วปลูกผักได้งามซะด้วย เพลิน กลุ่มเนี้ย มีคนจีนอยู่สองคน คนหนึ่งชื่อนายเอ็นพีลี นะภรรยายังอยู่ครับ2 วันยังเจอ แล้วก็อีกคนก็คือในลิมกิมยู ลิมกิมยูนี่เสียไปนานแล้ว นะทั้งคู่เนี่ยเขาก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมชาวสวนนี่ปลูกอะไรอยู่อย่างเดียว นะแต่มันก็ไม่เลวหรอกอย่างเดียวเนี่ยถ้าหากว่าทำจริงๆนะมันก็จะสามารถเอามาจัดการเป็นกอบเป็นกำได้นะครับ ก็ เป็นอันว่า คนจีนสองคนเนี่ย รับดอกกล้วยไม้ จากชาวสวนเนี่ยส่งไป เยอรมันกับเนเธอร์แลนด์ ตอนนั้นเนเธอร์แลนด์ที่อัลสเมียกำลังมี ตลาดประมูลอยู่นะครับก็ส่งไปเข้าตลาดประมูล ยังจำได้บริษัทซิเรลอยู่ที่นั่นเป็นบริษัทใหญ่นะฮะรับซื้อ ก็ทำไปทำมา ปรากฏว่า สองคนนี้ไม่ถูกกัน คุณ NPD กับคุณลิมกิมยู เกิดไม่ถูกกัน นะครับชาวสวนเดือดร้อนสิ ทำไงอ่ะ หาใคร อย่างว่าแหละทำกรรมไว้มันก็ต้องรับกรรมแล้วพึ่งนะ นี่นะครับ เขาก็วิ่งมาหาผมทั้งหมด22สวนด้วยกัน นะ แห่เข้ามาที่บ้าน ผมเห็นเข้า ผมก็เอ๊ะเป็นการบ้านดีนะ เพราะว่า ถามก็ก่อนเลยนี่คุณ รวมกันไหม รวมจัดการ นะ เป็น องค์กร ของประชาชน ที่เรียกกันว่าสหกรณ์ ตอนนี้มันมีอยู่สองด้าน คำว่าสหกรณ์เนี่ยนะครับ เราจะเลือกเอาสหกรณ์ที่เป็น ราชการหรือว่าสหกรณ์ของประชาชน นะครับในที่สุดก็ผมก็ถามว่าคุณจะเอาอยัางไงเลือกสองทางนี้ ถ้าคุณ เป็นสหกรณ์ที่เป็นทางการคุณก็ไม่ต้องเสียภาษี แต่ราชการจะเข้ามายุ่งเยอะ นะครับไม่อิสระ แต่ถ้าคุณเลือกเอาสหกรณ์ของประชาชน ก็ตั้งเป็นบริษัทซะ แล้วก็ทำเป็นรูปสหกรณ์ถือหุ้นร่วมกันอะไรร่วมกันผลสุดท้ายเขาก็เลยเลือกตรงนี้ นะบอกถ้าอย่างนั้นอาจารย์ ตั้งชื่อให้ด้วยสิ นี่แหละมันถึงได้เกิดบางกอก Flower Center ขึ้นที่ หนองแขม แต่ก่อนนี่อยู่ที่บางแค เพราะทำไมไม่อยู่บางแคก็เพราะเหตุว่าตอนนั้นเนี่ยชาวสวนปลูกกล้วยไม้ริมน้ำ นะวันเสาร์อาทิตย์นี่ผม ก็ใช้เวลาว่างส่วนตัวทั้งนั้นแหละนะ ใช้เรือหางยาวติดเครื่อง วิ่งตามคลองเนี่ย ต้องรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ท่านทรงทำคลองระบายน้ำลงทะเลไว้เป็นระบบดีเลย ถึงกันหมด นะครับผมก็ใช้ เรือหางยาวเนี่ยข้างบนก็ร่มต้นมะพร้าว หยุดตรงไหนก็ขึ้นสวนได้นะ ดัดแปลงเอาไอ้ของที่มีอยู่แล้วนี่แหละไม่ต้องไปทำใหม่ นะครับที่เป็นเรื่องเดิมมานะ ก็ เป็นอันว่าตอนนั้นเริ่มต้นจาก22สวนและบังเอิญเชียวมันมี คนคนหนึ่ง ที่เป็น นิสิตจบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาเป็นคนพามานะเขาชื่อคุณจิตติรัตนเพียรชัยเกษตรศาสตร์ KU รุ่น 22 นะครับ ก็ นั่นแหละ เขาบอกอ้าว เขาให้ผมตั้งชื่อผมก็ตั้งชื่อให้แล้ว แต่ผมไม่เข้าไปยุ่งนะ ไม่ใช่ว่าผมจะมาทำมาตรงนั้นจะไม่มีให้อิสระเขาทำเขาจะได้เรียนรู้ไปในตัว นี่แหละครับ ผลสุดท้าย มันก็เกิด บริษัทบางกอกฟลาวเออร์เซ็นเตอร์แต่ไม่ใช่บริษัทธรรมดา แต่เป็นบริษัทที่ ใช้โครงสร้างแบบสหกรณ์นะครับทำแล้วก็ที่แรก ตั้งโรงงานบรรจุดอกไม้ลงกล่องส่งต่างประเทศก็อยู่ตรงริมคลองบางแคนั่นแหละเพราะว่าเรือมันมามันก็มาจอดแล้วก็ขนดอกไม้ขึ้น ชาวบ้านนะภรรยาบ้างลูกบ้างนุ่งสโรงเก่าๆปูเสื่อกับพื้นซีเมนต์เนี่ยนั่งแชมอ่างบรรจุ น้ำแล้วก็มี พลาสติกตัดเป็นแผ่นแค่นี้แค่นี้นะครับแล้วก็มีสำลีชุบน้ำไม่ต้องมีหลอดใส่น้ำอย่าง สมัยใหม่เขาทำกันแล้วทำอย่างนี้ก่อนเนี่ยมันมาอย่างนี้แล้วในที่สุด เราก็เห็นว่านี่เห็นไหม ชาวบ้านเขาทำได้ไหม เขาไปเรียนมหาลัยเปล่าเปล่า ผมเนี่ยไม่เห็นด้วย กับเรื่องการจะต้องไปเรียนมหาวิทยาลัย เพราะผมรู้ว่ามหาวิทยาลัยตัวจริงเนี่ยมันอยู่ที่นี่ ที่ใจเราไม่ได้อยู่ที่พวกนั้น นั่นมันเป็นสิ่งสมมุติเท่านั้นแหละนี่เองนี่นะครับมันโตครับจากไอ้22สวนเนี่ย โตขึ้นมาโตวันโตคืน จนกระทั่ง ได้ถึง รวม500สวน คลุมจังหวัดต่างๆในแถบนี้เอาไว้ 4-5 จังหวัด นะครับแล้วก็มีบุคคลคนหนึ่งที่ ผมนับถือท่านอยู่ นะครับท่านสิ้นไปแล้วล่ะคุณโอสถโกสินทร์ คุณโอสถโกสินทร์เนี่ย ตอนนั้นเป็นเลขาธิการบริษัทส่งเสริมการลงทุน พอไม่เห็นนี่ concept อันนี้เข้าแล้วก็ชอบใจมาบอกอาจารย์ เอาเงินไหม ผมก็ถามเขาว่านี่เอาเงินไหม ผลสุดท้ายแกก็เอาเงินมาให้ ลงทุน60 ล้าน เชื่อไหมว่าชาวสวนธรรมดาธรรมดาแต่งตัวแบบชาวสวนแบบจอบนี่แหละนะครับ60 ล้านนะ ปีเดียวนะครับ ใช้คืนหมด นะ ผมเนี่ยเหมือนกับเป็นอะไรอ่ะ เด็กที่เขาเลี้ยงเอาไว้อ่ะ ผมให้ความคิดให้อะไรต่างๆ ผมลงทุนที่จะทำพาเข้าไปดูที่นั่นที่นี่แต่ผมไม่มีเงิน นะ ชาวสวนก็บอกว่าเอาเถอะอาจารย์ไปกับเราไม่ต้องเสียเงินหรอก เราก็วางแผนบรรจุดอกไม้ลงที่กรุงเทพ แล้วไปดักดูที่ โน่นอัลสเมีย เนเธอร์แลนด์ นะครับ ไปกันทั้งหมด20 กว่าคน30 คน ไปดูเพื่อจะรู้ว่าฝรั่งเอาดอกไม้ของเราไปทำอะไร นี่เห็นไหมมันมาตรงนี้นะครับ ที่แรกผมชมอยู่อย่างหนึ่งนะ เขามี เขาคิดกันเอง บอกว่านี่ คนที่จะมาถือหุ้นเนี่ยนะครับ ต้องเป็นชาวสวน คนอื่นไม่ได้ บังคับ กันได้ไหม เดี๋ยวมันก็แอบไป ซื้อหุ้น ใช่ไหม ได้ เขาฉลาดตอนนั้นเขาคิดผมชมเขาเลยล่ะ บอกว่า คนที่จะมา ซื้อหุ้นเนี่ยได้ แต่ เงินปันผลไม่มี อ้าวถ้าเงินปันผลไม่มีแล้วลงทุนทำไมล่ะ นะครับ เพราะเงินปันผลมันอยู่ในเงิน ซื้อดอกไม้นั่นแหละ นะครับนี่ถ้าคุณไม่มีดอกไม้มาขายล่ะ คุณก็ไม่ได้เงินปันผล ใช่ไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เองที่มันคุมอยู่ว่าคนที่จะมา เป็น ผู้ถือหุ้นที่นี่ได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เป็นชาวสวนแต่ไม่มีกฎระเบียบตรงนี้ ไปคุมกฎระเบียบโดยการ คุมในเนื้อหาข้างในมัน นะครับ ปรากฏว่า เติบโตขึ้นมาครับ เร็วมากเลย จาก บางแค มาถึง หนองแขม มาถึง ทางด้านธนบุรีนี่ เลยไปถึง นครปฐม เลยไปถึงสมุทรสาครบ้านแพ้วตอนนี้ไปกันใหญ่นะ ในที่สุดก็ ปรากฏว่า ได้ ชาวสวนมาเป็นสมาชิก 200-300 สวนแล้ว เปลี่ยนอันนี้ซะนี่ เปลี่ยนทำไมอ่ะ คิดเอาเองแล้วกัน นะ ตรงนี้อะถ้าไม่เปลี่ยนนะ ป่านนี้แจ๋วจริงๆนะ ไปเปลี่ยนเสีย นี่เพราะฉะนั้นถ้าขอโทษนะครับผมไม่ได้ว่าใครนะ พูดกันตามเหตุผล ถ้า ไม่เปลี่ยนตรงนี้ คนที่หมดสภาพเป็นชาวสวนแล้วจะถือหุ้นไม่ได้เพราะถือก็ไม่ได้อะไรเห็นไหมนี่แหละนะครับแต่เวลานี้นะก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบางกอกฟลาเวอร์ โตมาก นะครับไม่ใช่โตอย่างเดียว ออกลูกออกหลานนะครับคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ออกไปตั้งบริษัทที่อื่นแต่มันก็เป็นบริษัทส่วนตัวไม่ใช่โครงสร้างแบบ cooperative อย่างที่เราทำมานะเห็นไหมครับเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ ปรากฏว่า เชื่อไหม ของที่บ้านผมที่ผมทำวิจัยอยู่ห้องแลบอะไรต่ออะไรเครื่องมือเครื่องใช้ผมทำเองทั้งนั้นเลย ไม่ได้ไปซื้อมือฝรั่งหรอกนั่นแหละผมให้เขาไปหมดครับ จนกระทั่งไอ้ตู้ ถ่ายเชื้อเนี่ยเขาไม่ผลิตขายกันลูกเท่าไหร่ เป็นหมื่นๆแต่ก่อนผมทำเนี่ย ลูกหนึ่งประมาณ 3,500 บาท นะเท่านั้นเองเพราะว่าไปแคลิฟอร์เนียไปเห็นฝรั่งเศสมันเอาไอ้นี่มาตั้งแสดงนะครับ มันก็ไม่บอกเพราะมาไปตั้งทำไมไหม ต้องการให้คนมาจ้างทำเอง เมริสเต็มเอง ที่เราเรียกกันปัตตาปัตตาเนี่ยมันก็ไม่บอกนะครับนี่พอเราทำได้แล้วเนี่ย ฝรั่งเศสมาขอดูผมบอกเชิญเลย บอกไปแล้วบอกที่นี่ไม่หวงนะ กระแทกไปแบบนั้น นะครับเห็นไหมแล้วเดี๋ยวนี้มันไปโอ้โหนะ เวลานี้ส่งมีโรงอีเว็บมีอะไรต่ออะไรไปใหญ่แล้วก็พันไม้ที่เราปลูกไม่ได้เราก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะแต่ฐานของมันเนี่ยมันเริ่มต้นมาจาก cooperative และ concept ก่อนเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็ แต่การที่เรา ได้รับผลกระทบตรงนั้นนี่แหละ ที่มันทำให้ผมคิดว่าไม่ได้แล้วเราจะต้องหันมาเรื่องการศึกษาทางเลือกเสียแล้วล่ะ นะเพราะว่าถ้าขืนทำอย่างเก่านะมันก็คง ในที่สุดก็เหมือนโยนก้อนหินลงน้ำนะถ้าได้อ่านบทความอันนี้ที่ผมเขียนลงว่าก้อนหินหยุดหล่นลงน้ำเนี่ยมันหมายถึงอะไร นี่แหละครับมันเป็นปรัชญา นะครับ เนี่ยมัน หล่นไปทีละก้อนทีละก้อนแล้วมันก็อยู่ไม่ได้เวลานี้บางกอกฟลาเวอร์ ไปได้แล้วเป็นที่พึ่งของชาวสวนแต่ไม่ได้ 100% นะเป็น ระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะถ้าทำดีๆเนี่ยป่านนี้โอ้นะจะบอกให้รู้ไหมครับ บางกอกฟลาเวอร์เซ็นเตอร์นี่ครั้งหนึ่ง รัฐมนตรีอาเซียนมาขอดูครับ หลายแห่งที่มาเยี่ยมเมืองไทยก็มาขอดู เนี่ยนะครับผมบอกไม่ได้หรอกเครื่องมือเครื่องใช้นี่ผมต้องอธิบายเองเพราะผมทำมันมากับมือ คนอื่นก็บอกไอ้นี่ใช้อย่างนี้ใช้อย่างนี้แต่ไม่เคยบอกนะว่าไอ้นี่เราเก็บมาจากพื้นดินนะมาประดิษฐ์ราคาเท่าไหร่เนี่ยแล้วมันอยู่มาได้ยังไงมันรอดมาได้ยังไงเนี่ยเป็นจุดที่เราทำเอาไว้เวลานี้ผมเขียนหนังสือนะหลายเล่มเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับครับวันนี้แล้วเรามาดูกันอีกตอนต่อไปวันนี้จะ ปิดแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับ